ไปครับวันนี้ครับ พันท้ายเหมือนเดิมทริปแก้มือกับเด็กๆเฮ้ยวันนี้
แก้มือจริงหรือเปล่า
แก้มือเลยย้ำแค้นครับ
มันจะย้ำแค้นเล่าอะเด็ก
นะ
เอาวะขึ้นได้ นี่กินก่อน
มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหมกลิ่นแห้วอ่ะ
ลอยมาจากไกลเลยนะ
ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผลงานเป็นไงครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับ ลุย ฟันทุลักทุเลครับหอยว่า
เดี๋ยวรองเท้ามึงโคตรลื่น
เท้ากูจะลื่นไหมเนี่ย เฮีย เฮ้ย
อืมใจเย็นดิ
เฮ้ยเฮ้ย ไปเว้ย ท่วม จะท่วมมันจะแห้วครับ
โอแรงก่อน โอตกบ้านแล้วนี่ โอตกบ้านนี่ บ้าน
เดี๋ยวไปดูหมายเลยครับ ออกเดินทางได้ โอ้โหกุ้งแดงเถือกเลยเว้ย มาครับวันนี้เข้าหมายแรกเลย
วิจ่าวันนี้กุ้งไม่ค่อยซิ่งเลยว่ะดูมันอ่อนแรงไงไม่รู้ว่ะ
เบียร์จากการเดินทางนะ
ครับเดี๋ยวเข้าหมายแรกก่อนเลย
ปกติมันต้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีดมือแตกเลยนะ
น้ำเช้าครับหมายแรก ลงมา7 คัน อะไรวะ
เนี่ยตัวเล็กกินง่าย
ไหนเอามาตัวนี้
เนี่ยตัวเนี้ยกำลังกิน
ใช่เหรอ
เชื่อผมดิ
ทำไมรู้จักฉายาจากคามือปะ
เฮ้ยเป็นกรรมนะ เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปเกี่ยวอันนี้มาก่อนดีกว่ามั้งสแวะ เน้นใกล้ได้ตัวเว้ย
วานอย่างกลางๆเลยนะเฮีย
เดี๋ยวน้าจะตกให้ดูไอ้น้อง ไอ้หนูกระพงอ่ะ
แต่ว่าอย่ากุ้งตัว ที่จอไม่มีแล้วด้วยจับยากเนี้ย
เนี่ยเปียกมือหมดเลย อันนี้กุ้งรู้สึกมันไม่ค่อยซิ่งเลยวะ
กุ้งออกแดงๆนะ
ติดร้านนี้กุ้งซิ่งนะ
ใส่น้ำแข็งไว้สักสองสามก้อนเลยครับ
ว้าพี่ อุ้ยเยี่ยมไกลไปวะ
อุ้ย เหี้ยลากมาหน่อย
แรงไปนิดนึงวะ
นี่โยนสร้างคอนเทนต์ไหม
เนี่ยตรงนี้นี่กำลังสวยเลยไม่ใช่
นี่ครับ
ตาตีไปตรงนี้
ดูการคอนโทรล
ไอ้ว่ามือเกี่ยวกิ่งไม้มาก่อนดิเนี่ยเกะกะฝางกูตายไป
นี่ไงไม้นี่ไง
ถึงเหรอวะ
ถึงเลยพี่โหไม้รับยาวนะ
เฮ้ย เขี่ยไม่ออกเลย เขี่ยฝางลูกตายจังวะ
เกี่ยวอะไรวะ
กุ้งโคตรซิ่งอย่างนี้จ้ะ ฉกซ้ายฉกขวาฉกซ้ายฉกขวา
ลงแม่งหมดทุกคันเลยเหรอวะเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรมันตอดกุ้งวะนะ
ตอดอ่ะ
เออ หายมาแล้วมั้ง
เฮ้ยไปแล้วเว้ยว้าเอาแล้วเฮ้ยเอาดิเอาดิ โดนเนี่ย โดนมาโดนตัว
กำสัตว์
มาดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งออกเข้า
โอ้เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วตัวแรกครับ หมายแรกมาแล้วครับ
เฮ้ย
โอ้โห เย็ดแค่มาแล้วหนึ่งไอ้เย็ดแค่เอาจัดการครับคิปเปอร์ดู
แหมว่า
ไอ้ว้า
กูว่าไอ้เหี้ยจอมลากขากูแล้ว
วันนี้ต้องมีกุ้งแช่น้ำปลานะครับว่า
เฮ้ยหวานเจี๊ยบผมไม่ถ่ายรูป
เนี่ยเอา คิปเปอร์นี่ปากปลดเด้ ตอนนี้วากูไม่โดนล้อเลยเว้ย
ผมไม่ค่อยอยากตกหรอก
ไม่ค่อยตกแสบมือ
ขี้เกียจปอด
แน่
กล้องโทรศัพท์มาดิ
โอ้โหแต้มแรกมาครับวะ
ไปปลด
โอ้ยสวยๆครับ
โอ้ยเหี้ยนิดเดียวเองนะเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับผมบรรท้ายครับผม
ดู
ของแท้
เกือบหลุดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย
แต้มแรกมาแล้วครับผม
ไม่เข้าปากด้วยเนี่ย
ไม่ทะลุเลยนะ
ไม่ทะลุ
ยอด เฝ้าต่อนะครับทุน
นี่กุ้งโคตรซิ่งเลยครับ
โหตัวสองมาครับ
เอตมอน
เฮตมอนเวทเค
เฮ้ยพี่
เฮ้ย เชี่ยมันเล็กกัดไงวะ มันเล็กจัดยังไงวะ
โอ้ยอะไรเนี่ยลุงลังไม่หมด
ลุงลังไปหมดแล้วแต้มสอง
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่แหละแดกของกู
แต้มสองครับลุงลังไปหมด
อันนี้ถือว่าของผมนะ
ใช่ฮะ
มันหลุดจากของผมไป
เฮ้ยพูดไปพูดไม่คิด โอ้โหลุงลังไปหมดไหนปลดไปวะ
โอ้แย่
เดี๋ยวแป๊บนึง
แย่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 อ้าวไอ้จ๋า เนี่ย
มันเข้าปากนะมึงดูดิมันแดก
โอ้โหจ่าแต้มสองมาแล้วครับผม
เนี่ยเรากูเกี่ยวเหี้ยอะไรกูเกี่ยวกับตะข่ายนะ
ไอ้เหี้ยมันทะลุออกทะลุไอ้นั่นได้ไงวะ
วันนี้เมื่อกี้ไม่หลุดนะพี่นะ
เออ โอ้แต้มสองมาแล้วครับผม
ตัวมันเล็กก็หรือว่าไงนะ
ไม่เล็กหรอก
วันนี้ไม่แห้วนะครับแห้วมันเป็นไงมารู้จักปะ
ไม่รู้จักเลย
มันมีรูแบบว่ะมันรอดได้
อี
อะไรแล้วออกเสียงไม่ถูกว่ะพี่ออกเสียงไม่
แห้วแห้วเนี่ย
เนี่ย จ๋าเนี่ย โอ้แต้มสองนะครับผม โคตรสิ่งคนหนึ่งโคตรแสบเลยครับ
ว่าไอ้เคียนั่นมันก็ได้อย่างเรานะพี่วันนั้น
บอกแล้วปลามันอยู่ซ้าย
ร้อนไงมาร้อนจากข้างบนไปเลย
ยายฟังนะ
สองแต้มนะครับผมสองแต้มนะครับผมแห้วสะกดยังไงครับผม ว่าแห้วสะกดไงวะ
ออกเสียงไม่ถูกเลยพี่
โอเคสองแต้มเลยครับ
ออกเสียง
มาครับเรามาเข้าหมายสองนะครับผม เหมือนเดิม ไต่ว่า
ตีเหี้ย
เดี๋ยวมาลุ้นครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับหมายสองครับ
ไอ้เหี้ยนึกว่าใช่จ้ะ ไม่ใช่
นี่ครับเดี๋ยวเราออกมาปากอ่าวแล้วครับ
หัวนะพี่
เฮ้ยจ่ามติดเอาวะเฮียจ่าทุ่มติดเอาวะ
มีดอกเพิ่มแรง
แตกก็ไม่รู้อ่ะเฮีย
หมายที่3ครับ สัมภาษณ์ก่อนครับวันนี้รู้สึกไงครับ
เฉยๆครับ
โอ้แน่
ได้อยู่ครับ
แสบมือ
ขี้เกียจปลดเจ็บมือ
โอ้แน่ หมูได้เลยกู ตกปลาคือการพักผ่อน เจ้าวะ
มีบอกปลาไหนก็ติดแอร์ตรงนี้พี่
บ่า
ต้องไปห้องอย่างเดียวไปห้องพักงาน
หาแดกเขาเผลอก่อนเดี๋ยวปลาก็กิน นี่ลาร้านเจ๋งครับ
คนแม่งเยอะนะร้านเก่ง
อร่อยวะ
ไม่คนเขาแบบไป ดูปลาวาฬฟรีไง
ดูนี่เมื่อกี้บอยเข้าคลองมาเลยเมื่อวานอ่ะ
ดูประวันดี
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เข้าคลองไปตัวได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มาแล้วเว้ย
เนี่ยเรารับไปว่าคนละ50 บาทอะเข้าไปดูปลาโลมา
<laughs>
พี่เนี่ยกำลังขึ้นเลย ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยนี่ออกเลยเว้ยเมื่อกี้อยู่ตรงสามแยกอะ ลำเนี้ยที่มีร่มฟ้าเนี่ย
แรงว่าหมดตัว
เนี่ยเขาไปถ่ายพ่อไอ้โค้ด เนี่ยพ่อไอ้โค้ดเขาตกหมายนั้นหมายเดียวนะ
หน้าไหนหน้าศาลเจ้าแม่ไอ้หน้าศาลนี่มันมีศาลด้วยอ่ะเฮ้ยโอ้โหตกใจเลยอ่ะ หล่อเลยกูติดแล้วเนี่ย
หายด้วย
นี่ไงติด รอตอนเผยอย่างเดียวเลย เข้าหมายสี่ครับ วันนี้เข้ามาสี่หมายแล้ว ยังไงครับโป ยังไงครับโป มีแต้มแล้ว
สองแต้มแล้วครับ สบายสบาย
เดี๋ยวมาลุ้นกันกับหมายที่สี่ครับ มาครับมาต่อหมายที่หกแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม
ห้าเลยเหมือนเนี้ย
นี่ว่ากุ้งเทพประตูดิ
ซิ่งวะ มันนิ่งๆวะ
ใจเย็นเดี๋ยวมันก็แดกปลาไม่ไปไหนหรอก ปลามีตัวพร้อมบวกเสมอ
ยี่อะไรมันพัดออกทำไมวะ
เนี่ยน้ำกำลังเดินแล้วเนี่ย ใกล้ๆปลาแดกแน่นอน ครับอันนี้
ลง ดูก่อนแม่งคนแน่เลย มันแดกมันจะแดกมันก็แดกอยู่ คนมันเขาจะรักอะพี่ยังไงเขาก็รัก
เออใช่เหรอ
ถูกปะ เฮ้ย คนเขาจะรักยังไงเขาก็รัก
แต่เขาจะรักเฉยๆเขาก็รัก
ใช่ ปลาแหละมันจะแดกไงมันก็แดก ไอ้เหี้ยเหมือนดูในคลิปที่แม่งตีเหยื่อปลอมอะไอ้สัตว์จะกระกอกระจะยกขึ้นมาเก็บแม่งแดกพอดี
เข้าหมายที่หกครับ เอาต่อไป
ไม่มันดีแม่งกอมันไอ้เหี้ยกอถึงนะหรือกำลังจะยกคันขึ้นนะยกคันขึ้นแล้วแม่งกระโดดขึ้นมางับอ่ะไอ้เหี้ยชะโด
อยู่ใต้เรือ
ไอ้นาย
น้ำเดินเอื่อย
เนี่ยน้ำสวยนะน้ำสวยนะ มีตัวไงก็แดก โอ้วัดที่คันหักอ่ะ เจอไอ้ดูขวดไอ้กดขวดอ่ะ เย็ดมา
มันแข็งเลยแบบ
ทำไมบ้านเรามันไม่มีวะเฮียกุ้งแม่น้ำอะ ดินมันไม่สีดินมันไม่ดีจริงๆนะ
กลัวน้ำแล้วไม่ดีเปล่า สวยๆมีตัวโดนแล้วเนี่ย ฮะ
นี่
ถ้ามีตัวโดนเลย
แล้วกลับไปใหม่นะก็กลับมาเดี๋ยวก็ได้อีก
เดี๋ยวครับ
พักเที่ยงพอดีช่วงพักเที่ยง
แต่ทำฟิวเจอร์บอร์ดปักเขามาจองได้วะ
เฝ้า
หมายนี้จองแล้ว
วันนี้โชคดีที่ไม่มีเรือเฮียมีเรือแล้วก็แม่งไม่ได้หวดหรอกใช่ป่ะอันนี้แม่งหวดไปแล้วเราลงช้าเขาอีกเฮียฮะ ยังไงไต่เขาต้องเอาได้ตัวแล้วเฮียลูกค้าใช่ป่ะ
วันไหนน้ำสวยๆ8 โมงก็ถึงหมายแล้ว
ฮะ
8 โมงนี่เขาต้องถึงหมายแล้ว
เฮีย8 โมงเขาลงเรียบร้อยแล้วเฮียเรายัง
ก็ถึงหมายแล้วไงถึง
แด
หมายแล้วอ่ะ
กข้าวอยู่เลยสัส ไอ้เหี้ยยังโทรปลุกกันอยู่เลยสัส
7 โมงล้อหมุนนะพี่ สะดุ้งเฮือกมาไอสัตว์7 โมงกว่าพี่เอกโทรมา เฮียกูอยู่สำราญแล้วเนี่ย โทรหาจ่า ตื่นยังเพื่อนเนี่ยตื่นแล้วเนี่ยขี่รถ
ตื่นตั้งตี 5แล้วเฮีย
เฮ้ย
จริงไง
ตื่นแล้วดิยังไม่นอน
ปกติมันต้องตื่นไงต้องไปทำงานไง
เฝ้าเฝ้าเฝ้าแล้วก็เป่าเฝ้าเฝ้า ไปครับ ไม่มีตัวย้าย ไม่มีตัว
เดี๋ยวมันก็ไม่นี่
ลงตายเลยไม่มีตัวเว้ย ย้ายว่ะ น้ำสวยนะวันนี้ ไม่มีตัวต้องย้ายเนี่ย ตรงขนาดนี้ไม่มีตัว เอามาเปิดนี้ มีตัวย้ายก่อน โอ้โหติด ย้ายหมายก่อนครับผม อย่างนี้แม่งคันหน้าดี ไม่แดก กุ้งโดดเลยพี่ ย้ายหมายก่อนเนี่ย ไม่มีตัวเฮียไปย้ายหมายก่อน ไปครับย้ายหมาย ฮะใส่ครับ
ครบแล้วเนี่ยครบทุกหมายแล้วเนี่ย เหลือหมายนอน
นี่หมายที่6ที่7แล้วมั้งครับ
เหลือหมายสุดท้ายครับหมายนอน
เดี๋ยวจะไปหมายนอนแล้วครับผม วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
นี่พาเพื่อนมึงมาว่านี้มึงยังไม่มากินกันอีก
พอได้อยู่ ฮะ เฮ้ยเรียกพวกมาหน่อยดิเนี่ย
เออ
ไม่เรียกพวกมาเลยวะ
ถ้าเกิดมาเห็นเป็นของตัวนี้โดนลามอยู่
พวกกูไปดีกว่า
ลุ้นต่อไปครับ
เฮ้ว่าอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เข้าต่อไปครับผม มาครับย้ายหมายครับ
อันเหี้ย
หมายที่ 8แล้วมั้งเนี่ย8ยังวะ
วะ
เว้ยตรงใกล้ๆพอแล้วเฮียอยู่ต่ำเนี่ยวิ่งปลาวิ่งอยู่เนี่ยมั้ง
นี่มันอยู่ฝั่งนี้ก็มาช้าจ่าได้ปลาได้ฝั่งนี้
ไหนว่ากุ้งตัว ว่าจับกุ้งตัว อยู่ในกลุ่มเนี่ย
สวยจ่ามา หลุดของมึงไปมึงต้องไปเจอของกู หลุดของกูมามึงก็ต้องเจอมึง
หมายที่8หรือมั้งไงเฮีย ยองแยงยองแยงอย่างนี้
ร่มกูอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้จ่าร่มกูหาย
ขายอยู่บนเรือเวน คือไม่ต้องการหรอกโลกมาขึ้นอยู่แล้วมา
ไหนว่าเอา
งัดอย่างเดียวนะ
มาตัว
เองจับคันรอเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮีย มีตัวเว้ยมีตัว มีตัวเว้ย
ลากมาโยนใกล้ๆดิ
มีตัวเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงดีกันจังวะ
ครับ
โอ้ยเฮียหลุด
ได้งานแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮียได้งานแล้วเว้ย
แล้ว ไม่ใช่ครับไม่ใช่ของผม
โอ้ยเฮียพลาดเมื่อกี้
อะไรปลาแดก อะไรล่ะส้มตำกูยังไม่กินเลย ส้มปลาแดก
เด็กนี้
ต้องรวยคอเลย
มาอันนี้ มาไหม อะไร
เฮ้ยทำไมมันตึงอย่างนั้นนะพี่
ติดแล้วมั้งเดี๋ยวก่อน
ติดกำ ที่แม่งลากคันลงน้ำเลยนะ
เอาตัว เฮียเอาตัวก่อน
ไอ้เหี้ย
จะได้เลยเฮีย
ที่ฝ่าวะไอ้เหี้ยเราไปทำอะไรกันอยู่ตั้งนานวะ
ฮะเราไปทำเฮียอะไรตรงนู้นวะ
เดียวกูหยุดนี้
ฮะมึงไปทำเฮียอะไรอยู่ตรงนู้นวะ
เลย
เฮียข้ามไปดิ
Hello my friend I'm here.
มันคุยเฮียปลาแดกไปแล้วเมื่อกี้เอาไม่ออก
บอกแล้วเบ็ดพี่ไม่คมปลาเลยกิน
โอ้เฮียเฮ้ยมาแล้วเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โดนแล้วเนี่ย
โดนตอเลยพี่
มันปลาแน่นอนเขาด้วย
มาที่
เราต้องสร้างใครคนนะ
อยู่ในตอนี่อะไรวะเฮียเที่ยวดิเนี่ย
เนี่ยข้างตอนเนี่ย
เอออยู่ในตอนี่เนี่ย
โดนตะข่ายตรงนั้นนะ
หาช่องสวยๆเฮียเดี๋ยวป้าแดงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกระโดดเข้ามาในเสื้อกู กูก็ว่าอยู่เหี้ยอะไรมันดุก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 อยู่ในเสื้อวะ
โดนครับหมายนี้มีตัวแน่นอน
เอาละครับพระเอกบอกมีตัวครับ
ไอ้เหี้ย
ตัวใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้
ไอ้สัตว์เอ้ยมันดุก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 นะเหมือนจะเข้าอยู่นะ
เนี่ยไป แดกมันลงน้ำไปเลยนะ
เนี่ยมาแล้วโดนแล้วมาครับมาเนี่ยมาเลย
ไอ้ เขาวิ่งช้อนดิ ลงช้อนแล้วยกขึ้นไปแล้ว
มาแล้วปิวแล้วไอ้เหี้ย
จบหมดปัญหา
จบหมดปัญหาครับผมโดนจนได้ไปเลื่อน
นั่งทำอะไร
ไปเลื่อนนี่ดูเบ็ดไม่คมเลยทะลุจมูกเลย
จมูกอะ
ฮะจมูกไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยคันนี้ไปอีกแล้ว
นี่สวยครับ ยังมาซ้ำนะซ้ำไอ้เหี้ยมาซ้ำเว้ย
มันตามมาซ้ำนะ
สงสัย
แต้มสามมันยังสงสัยอยู่มาแต้มไหม
เห็นไหมผมบอกแล้วผมหยิบกุ้งดี
มันสงสัยอยู่ไงวะ
หิวไงหิวไอ้เหี้ยแล้วก็ไซส์เดียวกัน
ว่ามีไซส์
ไอ้เหี้ยแม่งสงสัยไอ้เหี้ยปลา
ไซส์จาน
โอ้ยเหี้ยไซส์เดียวกันเลยคอกเดียวกัน
มันสงสัยอะไรตรงนี้วะฮะ
ไอ้เหี้ยมันมาตามมาซ้ำเฉยเลยไอ้เหี้ย
เอาจนได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เต็มคลองเลย
เออเราไปทำอะไร
พรุ่งนี้ชดเชยพรุ่งนี้ชดเชยด้วย
เราไปทำเหี้ยอะไรตรงนู้นวะกูถามหน่อยดิ
พรุ่งนี้เต็มคลองเลยอ่ะพี่เอกลองโพสต์รูป
เราไปทำอะไรกันอยู่ไปเมาเรืออะไรกันอยู่ข้างหน้าวะ
นะ
ไปเฮีย
แล้วไปทำคุยอะไรกันอยู่หน้าวะ
ว่าโดนไต่ร่องจริงอ่ะพี่
เออ
แม่งเหลี่ยม
ไปทำเหี้ยอะไรอยู่หน้าเนี่ย โอ้สวยๆครับผม
ไต่แม่งเหลี่ยมจริงอ่ะ
3 แต้มแล้วครับผมสวยๆ กำสวยๆครับกำที่ไหนวะ8ได้วะ
ได้อยู่
เดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปครับผม โอ้แดกตอนเผลอครับผม
เออนี่เฮียมันแดกตอนเผยจริงอ่ะ
ดูดิเฮียแต้มนี้แดกตอนเผลอว่ะ
บอกแล้วเนี่ยตรงกำตรงเนี้ยแหละ
เออเราไปไหนอะไรกันเล่น
ไม่ใช่กูบอกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยสวย
มึงไปเล่นอะไรกันมาวะ
ผมบอกพี่เอกอยู่ในตรงเนี้ยหน้าโคหน้าตรงนี้
โอ้โหพี่เอกงัดสปากหลุดไปเลย
เฮียกูทักกระเด็นเลยอะไงปล่อยมันเลยวะ จะเอาไหมไอ้วามึงอะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อืมปล่อย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเอาเป็นแต้มไว้ก่อน
ฮะ เออเอาไป
นี่ไซส์ที่เขาปล่อยป่าวเนี่ย
เออใหญ่กว่าปล่อยแล้วเก็บไว้เอา
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เราทำไหมเนี่ยปลาดุกฟู
<laughs> มา เผื่อกูอยากตีแล้วว่ะเฮียเผื่อกูจะแซงไอ้นั่นเอาวะ
แกจ้า
ไหนขอดูแต้มหน่อยครับ โอ้โหปลาพวงนะไม่ใช่ปลาพง
เหี้ยมันไม่กินกูมันไปกินของพี่เอก
เฮ้ยพูดซะ
อยู่ข้างกันเลยลงก่อนด้วย
มึงตีไม่ถึงยังไงเฮีย
มึงตีไม่เข้ากันเลย
เออ ไหนดูอาจารย์ไหนจับใจ โอ้โหปลาพวงครับผมไม่ใช่ปลากระพงนะครับปลาพวง
เป็นปลาพวงแล้ว
ปลาพวงนะครับ มาครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ โอ้โหตัวที่5อัดไม่ทันนะครับผมลงปุ๊บแดกปั๊บเลยครับผม
จ้า
หมายนี้นะครับลงปุ๊บแดกปั๊บเลยครับ
ไอตัวนี้แหละที่มันกินพี่วันนั้นอ่ะ
อัดไม่ทันโอ้โห
เรา ผมแก้แค้นให้พี่ละ
นี่ครับ5 ตัวครับผม
ไอ้เหี้ย
โอ้หมายนี้ลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับผม
ไอ้จ่าเหี้ย
มันย้ายหมายแล้วมั้ง
เออต้องย้ายอีกอะมีหมายละตัว
ช่วยกูหน่อยเถอะว่ากูว่า
ไม่ใช่มึงกลับกี่ตลบเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้มันพลิกมันกระโดดอยู่
ระวังขานะ
เป็นไงวะเบ็ดดีป่ะ
โอ้เป็นคนคมกิ๊บเลยพี่ รอดแล้วเว้ยกูไม่โดนพี่เอกรอแล้วเว้ย
รอแถวเว้ย นายแมงรอแถวแล้วว่ะ
ดีไม่เอาเสื้อมาเนี่ย
เหี้ย ว่าแฮวมาเสื้อว่ะ
เออ เอามาทีไรบันไลทุกที
ว้า
อย่าซีลิงเดี๋ยวซูลิงไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยเจาะเป็นม้าทรง <laughs> ตะลุหน้าผากเลยไอ้เหี้ย
ของแท้ผมท่วมปลาพวงนะไม่ใช่ปลาพงนะวันนี้
ไม่แห้วแล้วจ้า ไม่แห้วแล้วจ้า ตีตัวนอนเลย
เอามึงหลบไปดิไอ้เหี้ย
ตีตัวนอนเลยลูกพี่
ซื้อเบียร์แดกเลยว่ะไอ้สัตว์
นี่ไงพอดี
เอาไปแลกเบียร์แลกเบียร์ได้ปะ
พอดีเลย
โอ้พี่มันเยอะเกินว่ะ
นะจะปล่อยก็ปล่อยไม่ไหวแล้วเยอะเกิน
เอาตะข่ายออกไปดิ
เอามา
เนี่ยแล้วพอปลากูแดกเนี่ยมึงก็มาสกัดดาวรุ่งกู
นี่ซื้อจากตลาดแม่ไหนบ้าง
ซื้อตลาดไหนมาวะ
เนี่ยมหาชัยพี่
พาพวงครับเป็นผม
เหี้ยแม่งใสเดียวกันหมดเลยจริงๆ
มารุ่นเดียวกันคอกเดียวกันหมดเลยเนี่ยโอ้
ว่าเพิ่งโตวิ่งกูซะแล้ว
มาย้ายหมายเนี่ย
หกล้อมารอรับแล้ว
มึงถ่ายรูปไปพวกมึงดูดิเฮีย พวกมึงจะซิ่ง มึงจะยกดิ โอ้ปลาพวงเลยครับผมดูดิ สุดยอดครับผมปลาพวง
เอาไปขึ้นซาวเดอร์ที่พึ่งได้เหรอวะ <laughs> บ่อย
ใบพึ่ง
ไอเป็ดกูได้เหรอเว้ย
กูปลดล็อกว่ะ
ไปครับเดี๋ยว ว่าใหม่ครับผม
กูไม่ได้หลอกมึง
อันนี้หมายที่10ได้แล้วครับ ศาลเจ้าแม่ครับว่าไงครับ พี่ไลแมน
ตกไม่ค่อยเป็นครับปลา
แสบมือนะครับ
ตกไม่ค่อยเป็นตกไงไม่รู้หย่อนไปมันก็กิน
โอ้ โห
ไม่รู้ตกไง
ขิงจัดเลยครับผม วันนี้พามาลอดแห้วเลยครับนึกว่าจะแดกแห้วแต่เช้า ดูครับปลาพวงปลาพวง ลอดแห้วเฉยวันนี้
ขอแห้วไม่ต้องใส่ของกิ่งเยอะ
แน่ๆไปนึ่งขี่ไปนึ่งแห้วเดี๋ยวมั้ย
ๆแห้วไม่ต้องใส่นะครับขอกิ่งเยอะ
โอเคครับ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ๆเรียบร้อย
นี่แม่งปลาหมอสิ
เรียบร้อย วันนี้มาบวกมา5 แต้มครับผม
ยังไงก็แตก
เดี๋ยวไปปิดจบไปที่แหลมเลยครับผม
แม่งช็อตไปเลยนะ
มาครับวันนี้ผมประกอบการวันนี้ครับมาไง
ปลาพวงครับไม่ใช่ปลากระพง
นี่ปลาพวงนะครับกี่แต้มครับ6 แต้มนะครับวันนี้6 หาง
ของขิงนะครับจะใส่ซีอิ๊วไอ้ยนึ่งซีอิ๊วกิน
นี่ของแท้เดี๋ยวเจอทริปหน้าครับผมทริปนี้ท่วมไปนะครับ